สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องแอป sso plus ประกันสังคมกันสักหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับไม่สามารถเข้าแอป sso plus ประกันสังคมได้นะครับระบบมันแจ้งว่าอุปกรณ์นี้ผ่านการ root หรือว่าอยู่ในโหมดนักพัฒนาตามรูปภาพนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ผ่านการ root หรือว่าอยู่ในโหมดนักพัฒนาก่อนนะครับว่ามันเกี่ยวพันกันอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มต้นที่อุปกรณ์ root หรือ jailbreak นะครับ อุปกรณ์ที่ root หรือ jailbreak นะครับเป็นกระบวนการดัดแปลงระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS นะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานนะครับสามารถแก้ไขระบบหรือติดตั้งโปรแกรมบางชนิดที่ปกติไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ ซึ่งจะทำให้การทำงานของแอปพลิเคชัน สามารถเข้าถึงข้อมูลและไฟล์ต่างๆ ในเครื่องได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ และสามารถดัดแปลงอย่างอื่นได้อีกมากมายนะครับ ซึ่งปกติแล้วคนทั่วไปไม่ root หรือ jailbreak โทรศัพท์ของตัวเองนะครับ เพราะว่ามันทำได้ยากนะครับ ปัญหาเครื่อง root หรือ jailbreak ตัดออกไปได้เลยนะครับ ตัวเจ้าปัญหาจริงๆ ที่ทำให้เราไม่สามารถเข้าแอป SSO ได้นะครับ ก็คือโหมดนักพัฒนาตัวนี้นะครับ โหมดนักพัฒนาคืออะไร โหมดนักพัฒนานะครับ เอาไว้สำหรับโปรแกรมเมอร์หรือผู้เขียนแอปพลิเคชันนะครับ หาจุดบกพร่อง USB debug และปรับแต่งอื่นๆ อีกมากมายนะครับ รวมไปถึงบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ต้องการปรับแต่งโทรศัพท์ของตัวเอง อย่างเช่น ปรับแต่ง GPU ให้แรงขึ้น เพื่อเอาไว้เล่นเกม และใช้หน่วยประมวลผลแรงๆ เป็นต้นนะครับ สามารถเปิดโหมดนักพัฒนาได้ง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ซึ่งเมื่อเราเปิดโหมดนักพัฒนาทิ้งเอาไว้นะครับ เราไม่สามารถเปิดใช้งานแอปบางแอปได้นะครับ อย่างเช่นแอป sso plus รวมไปถึงแอปธนาคารนะครับ ระบบมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาเหมือนในรูปภาพนะครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องปิดโหมดนักพัฒนาก่อนนะครับ ถึงจะเปิดใช้งานแอป sso plus ได้นะครับสำหรับวิธีการปิดโหมดนักพัฒนานะครับ โทรศัพท์แต่ละยี่ห้อเมนูมันจะคล้ายๆกันนะครับ มันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความหมายเดียวกันนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างแนะนำปิดโหมดนักพัฒนาคนที่ใช้โทรศัพท์ 4 ยี่ห้อยอดฮิตนะครับ ได้แก่นะครับ Samsung Xiaomi Redmi Vivo และ Oppo นะครับ เริ่มต้นที่โทรศัพท์ยี่ห้อ Samsung นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกทางเลือกผู้พัฒนานะครับ แล้วก็ปิดโหมดทางเลือกผู้พัฒนาตรงนี้นะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Xiaomi Redmi นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า ตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกตัวเลือกโหมดนักพัฒนา จากนั้นเราก็ปิดโหมดนักพัฒนาได้เลยนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกระบบ เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป กดปิดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป สำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ หากเราไม่พบโหมดนักพัฒนาแอปนะครับ ให้ทำตามดังนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ กดย้ำๆ 7-8 ครั้งนะครับ ตรงหมายเลขบิลนะครับ หลังจากนั้นหน้าจอจะแสดงข้อความตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว หลังจากนั้นนะครับ กลับมาที่การตั้งค่า เลือกระบบ เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป แล้วก็ปิดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอปนะครับ โทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo นะครับ ไปที่การตั้งค่า ตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็ปิดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับสำหรับโทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo นะครับ กรณีเราไม่พบตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ให้เราเข้ามาที่การตั้งค่า เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ เลือกเวอร์ชัน Baseband และ Kernel กดย้ำๆ 7-8 ครั้งตรงหมายเลขบิลนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านสำเร็จนะครับ หน้าจอก็จะแสดงข้อความขณะนี้คุณอยู่ในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว กลับมาที่การตั้งค่านะครับ เลือกตั้งค่าเพิ่มเติม เลือกตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ ปิดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาลองเปิดแอป SSO Plus ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเปิดได้ตามปกตินะครับ หลังจากที่เราปิดโหมดนักพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการปิดโหมดนักพัฒนานะครับ เพื่อเข้าใช้งานแอป SSO Plus ประกันสังคมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ คลิปนี้ผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ